เมื่อคุณไม่ได้ยินเสียงจากพระเจ้า โดย มิเชล อ่อง ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก YMI ฉันเก็บกระเป๋าเดินทางและบอกลาครอบครัวเพื่อจะไปทำงานที่ต่างประเทศ ตอนนั้นก็ไม่ได้มีเสียงพระเจ้าอย่างชัดเจนว่า ใช่ หรือบอกว่า นี่แหละเป็นแผนการที่เราได้เตรียมไว้สำหรับเจ้า เอาจริงๆแล้ว ฟ้าสวรรค์ค่อนข้างจะเงียบเลยแหละ ตอนที่ฉันตัดสินใจลาออกจากงานประจำแล้วมาเป็นนักเขียนเต็มเวลาในองค์กรคริสเตียนที่ไม่แสวงหาผลกำไรนี้ ในตอนแรก ฉันก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าจะตอบสนองยังไง เมื่อมีคนเสนอโอกาสให้ฉันเข้าร่วมเป็นนักเขียนเต็มเวลาในองค์กรนี้ ใจหนึ่งฉันก็รู้สึกดีที่มีคนเห็นว่าความสามารถในการเขียนของฉันนั้นเหมาะสมที่จะช่วยพัฒนาองค์กรได้ แต่อีกใจหนึ่งก็สงสัยว่าการกลับไปทำงานนักเขียนเต็มเวลา มันจะดีหรือเปล่า เพราะจากคราวที่แล้วที่ฉันเคยเป็นนักข่าว ทุกอย่างมันพังไม่มีชิ้นดี ก่อนที่ฉันจะตัดสินใจลาออก ฉันได้ทำงานอยู่ในธุรกิจขายปลีก อีคอมเมิร์ซ ในขณะเดียวกันก็เป็นอาสาสมัครนักเขียนให้องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรด้วย ออฟฟิศของฉันตั้งอยู่ในตึกขนาดใหญ่ที่มีคาเฟ่ มีการทำงานเป็นเวลาชัดเจน ฉันทำงานมายาวตั้งแต่วันที่ฉันยังเป็นนักข่าวสมัยก่อน ในส่วนของเงินเดือน ถึงแม้มันจะไม่มากนัก แต่ก็มีความมั่นคงอยู่ และฉันก็รู้ว่าถ้าฉันยังทำงานที่นี่ต่อไป เงินเดือนก็จะค่อยๆขยับตามขึ้นไปด้วย แต่ฉันก็เกิดความรู้สึกกระวนกระวายอยู่ภายในใจว่า ฉันไม่ได้ใช้ความสามารถในการเขียนของฉันในทางที่ควร ในขณะที่ฉันถูกจ้างจากประสบการณ์การทำงานเป็นนักข่าว แต่เวลาที่ฉันใช้ไปกับบริษัทขายปลีกคือ การคัดลอกและวางข้อมูลสินค้า การใช้เวลามากมายไปกับการทำงานกับทีมต่างๆเพื่อโปรโมทการขาย มันไม่ใช่งานที่แย่หรอก และเมื่อมองอย่างผิวเผิน ก็ดูเหมือนว่าฉันจะมีชีวิตที่ลงตัวดี มีงานที่มั่นคง รวมทั้งสามารถทำงานอาสาสมัคร และมีสังคมที่เหมาะสมได้ การตอบรับงานจากองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรนั้น หมายถึงการที่จะต้องยอมละทิ้งความมั่นคงเหล่านี้ และย้ายไปทำงานในต่างประเทศ ใครจะรู้ชีวิตที่ต่างประเทศจะเป็นยังไง ฉันอาจจะต้องลำบาก ไม่มีเพื่อน และใช้ชีวิตด้วยงบประมาณที่จำกัดก็เป็นได้ ใจที่รักเงินทอง ความกังวลอีกอย่างที่ทำให้ฉันหนักใจก็คือ เรื่องเงิน เพราะฉันก็ยังไม่เคยได้ยินว่าใครจะรวยอู้ฟู่จากการทำงานในองค์กรไม่แสวงผลกำไร ฉันบ่นกับพี่สาวว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันกลายเป็นคนจนไปตลอดชีวิต ในขณะที่เพื่อนๆของฉันทำงานในบริษัทใหญ่โต พวกเขามีทั้งกระเป๋าแบรนด์เนมและรถหรูๆขับ ประเด็นคือ ต่อให้ฉันมั่นใจว่าของแบรนด์เนมเหล่านั้นไม่ได้ดึงดูดฉันสักเท่าไหร่ แต่ความกังวลต่อสิ่งต่างๆ ก็ค่อยๆเข้ามาในความคิดของฉัน เมื่อฉันพยายามไม่สนใจกับการใช้ของเหล่านั้น ความกังวลที่จะไม่มีของใช้เท่าคนอื่นๆ ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พี่สาวของฉันทำงานเป็นนักโภชนาการอยู่ในโรงพยาบาล เธอบอกกับฉันว่าไม่มีคนไข้คนไหนขอบคุณกระเป๋าแบรนด์เนมที่ช่วยให้กำลังใจและความกล้าหาญในการเผชิญกับความเจ็บปวดต่างๆหรอกนะ คนส่วนใหญ่มักจะขอบคุณครอบครัวและเพื่อนของเขาที่คอยช่วยให้พวกเขาผ่านไปได้ ไม่ใช่กระเป๋าแพงๆ ฉันต้องต่อสู้ระหว่างการไม่อยากยอมแพ้เพื่อนๆที่กำลังประสบความสำเร็จ และขณะเดียวกันก็ไม่อยากบอกกับพระเจ้าในวันพิพากษาว่าฉันปฏิเสธการทำงานในองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรเพราะกังวลเรื่องเงิน แต่การคุยกับพี่สาวของฉันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ฉันได้เห็นถึงความชั่วคราวของการครอบครองสิ่งต่างๆ พระคัมภีร์บอกว่าอย่าสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวท่านเองไว้ในโลกที่อาจเป็นสนิมและแมลงกินเสียได้ และที่ขโมยอาจทะลวงลักเอาไปได้ มัทธิวบทที่6ข้อ19 แต่จงสะสมทรัพย์สมบัติเพื่อตัวท่านเองไว้ในสวรรค์ มัทธิวบทที่6ข้อ20 สำหรับฉัน นั่นก็หมายถึงการยอมละทิ้งความมั่นคงทางการเงิน เพื่อติดตามสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ฉันทำ คือการเป็นนักเขียนเต็มเวลา บางครั้งเราก็แค่ต้องยอมเชื่อฟัง เมื่อก้าวผ่านความกังวลเกี่ยวกับเรื่องสิ่งของได้แล้ว ฉันยังพบว่าตัวเองรู้สึกสิ้นหวังที่ต้องได้รับการยืนยันจากพระเจ้าโดยตรง ฉันพยายามเฝ้าเดี่ยวและใช้เวลากับพระองค์อย่างกระวนกระวาย เพราะอยากรู้สึกเหมือนได้รับการรับรองว่าถ้าฉันรับตำแหน่งนี้ชีวิตจะไปต่อได้อย่างราบรื่น ฉันนึกถึงความดีใจเมื่อตอนที่ฉันเจอหนังสือเก่าใน Kindle มันเป็นหนังสือที่เขียนโดยศิษยาภิบาลชาวอเมริกัน และนักเขียนจอห์น ออตเบิร์ก ที่มีชื่อว่าอะไรคือพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตฉัน และฉันคิดว่านี่แหละ ฉันจะได้เจอพระประสงค์ของพระเจ้าในหนังสือเล่มนี้ ถึงแม้หนังสือจะไม่ได้มีคำตอบที่เป็นรูปธรรม แต่ฉันก็ต้องสะดุดกับประโยคที่ไม่ธรรมดา ออตเบิร์กมองดูชีวิตของบุคคลในพระคัมภีร์หลายๆคน รวมถึงโมเสส กิเดโอน อับราฮัม เยเรมี และได้สังเกตเห็นว่าความรู้สึกพร้อมนั้นไม่มีจริง พระเจ้าไม่ได้มองหาความพร้อม แต่พระองค์ทรงมองหาการเชื่อฟัง คำที่บอกว่ามองหาการเชื่อฟัง ดังก้องอยู่ในหูของฉัน การเชื่อฟังในพระคัมภีร์หมายความว่าให้เราวางใจในพระเจ้า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นภาพเรื่องราวทั้งหมด ฉันรู้สึกว่าพระเจ้ากำลังตักเตือนฉัน ยิ่งฉันคิดเรื่องเหล่านี้ ฉันก็ยิ่งพบว่าความกลัดกลุ้มที่พยายามจะตามหาพระประสงค์ของพระเจ้านั้น เป็นเพียงข้ออ้าง ข้ออ้างที่มาจากความกลัวของฉันเอง ที่จะต้องเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่สำคัญ ในฐานะนักเขียนอีกครั้ง ในสมัยก่อนที่ฉันทำงานเป็นนักข่าว ก่อนที่จะมาทำงานในบริษัทขายปลีก ฉันต้องพบกับความเหนื่อยยาก ฉันจึงปลอบใจตัวเองด้วยการซ่อนตัวอยู่กับเอกสารการจัดหาสินค้า การทำโปรโมชั่น และรับงานเขียนเป็นงานรอง แต่ฉันก็ทำได้แค่เพียงซ่อนตัวเท่านั้น และเมื่อพระเจ้าเดินมาเคาะประตูเหมือนกิเดโอน ในผู้วินิจฉัยบทที่ 6 ข้อ 11 ถึง 15 ฉันหาข้ออ้างอย่างเช่น คราวที่แล้วที่ฉันทำงานเป็นนักเขียนเต็มเวลา มันล้มเหลว หรือไม่ก็ ฉันคงจะไม่มีวันหาเงินได้เพียงพอกับการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ ฉันเริ่มต้นอาชีพนักข่าว เพราะฉันต้องการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนผ่านงานเขียน แต่ตอนนี้ฉันกลับผลิตคำโปรโมทสินค้าแบบไม่รู้จบในฐานะนักคิดคำโฆษณา หรือ Copywriter ฉันจำไม่ได้ว่ามีชีวิตใครบ้าง ที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากการขายของอย่างถล่มทลาย ฉันมั่นใจว่ามันอาจทำให้พวกเขามีความสุขแค่เสี้ยววินาทีจากการซื้อของ แต่มันคงไม่ได้มีผลกระทบระยะยาวสักเท่าไหร่นักหรอก มากยิ่งกว่านั้น วิสัยทัศน์และภารกิจขององค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับความเชื่อ ฉันรู้ว่าการรับงานนี้จะทำให้ฉันได้ทำในสิ่งที่ฉันรักมากๆ นั่นคืองานเขียน และทำงานร่วมกับทีมอาสาสมัครคนอื่นๆ ฉันรู้ว่าพวกเขามีความกระตือรือร้นในสิ่งที่พวกเขาทำ และฉันเองก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในสังคมที่เหนียวแน่นนี้ หลังจากความลังเลใจ ฉันเริ่มรู้ว่าฉันไม่สามารถซ่อนตัวเองได้อีกต่อไป และนั่นสร้างความตกใจให้กับหัวหน้าอย่างมาก ฉันตัดสินใจยื่นใบลาออก และเริ่มบอกลาเพื่อนๆ เพื่อนร่วมงาน และโค้ชกีฬาของฉัน ฉันก็ไม่แน่ใจว่าฉันกำลังทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่หรือเปล่า แต่ฉันตัดสินใจที่จะเชื่อฟังพระเจ้า โดยไม่ได้คำนึงถึงการได้ยินเสียงดัง หรือการได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนมาจากสวรรค์ ความสัตย์ซื่อของพระองค์หลังจากการตัดสินใจเดินตาม เมื่อเวลาผ่านไป3 เดือน ฉันได้เห็นพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งต่างๆมากมายให้ฉันในประเทศใหม่นี้ ไม่ว่าจะเป็นการที่เพื่อนมารับและส่งฉันที่สถานีรถไฟฟ้าในทุกๆวันเป็นเวลาเกือบ2 เดือน จนกระทั่งฉันได้มีรถเป็นของตัวเอง แถมยังมีห้องเช่าพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ใกล้กับที่ทำงานเพียงแค่ 13 นาที พระเจ้าได้ทรงแสดงให้เห็นถึงความสัตย์ซื่อของพระองค์ผ่านทางการจัดเตรียมสิ่งต่างๆที่จำเป็นให้กับฉัน ค่าครองชีพที่สามารถใช้จ่ายได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นร้านขายของชำถูกๆ และน้ำมันเบนซินที่ทำให้เงินเดือนของฉันเหลือเก็บมากขึ้น ดังนั้น ความกลัวที่จะไม่มีเงินพอกินนั้น จึงถูกพิสูจน์แล้วว่ามันไม่เป็นความจริง ฉันคงไม่สามารถโกหกได้ว่าช่วงแรกๆของการปรับตัวเป็นไปได้อย่างราบรื่น ในทางกลับกันมันค่อนข้างจะวุ่นวายเลยแหละ ทั้งการหาซื้อรถ หาห้องเช่า การปรับตัวเข้ากับงานใหม่ และการจะผ่านทุกอย่างไปได้นั้น มันทำให้ฉันป่วยเป็นไข้อยู่เป็นสัปดาห์ แต่ฉันก็ชื่นชอบที่ได้ทำงานในตำแหน่งนักเขียนบทความ และสร้างเนื้อหาใหม่ๆ ที่หวังว่าจะทำให้ผู้อ่านเกิดแรงบันดาลใจ ฉันมีความสุขอย่างเต็มล้นเมื่อได้อ่านคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดีย ที่ผู้อ่านบอกว่าบทความนี้ได้ให้กำลังใจพวกเขายังไงบ้าง ส่วนที่ดีที่สุดก็คือ ฉันได้ออกจากที่ทำงานในตอนเย็น และรู้สึกว่าได้ทำบางอย่างที่มีคุณค่า เมื่อมองย้อนกลับไป พระเจ้าไม่ได้ส่งเสียงดังลงมาจากฟ้าสวรรค์ถึงฉันโดยตรง เพื่อบอกว่าการไปต่างประเทศเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า พระองค์ไม่ได้นำฉันเดินมาในทางนี้ผ่านความหลงใหลในงานเขียนเท่านั้น แต่ยังให้โอกาสฉันได้ทำงานกับองค์กรที่ให้คุณค่าและภารกิจไปในทิศทางเดียวกันกับฉัน มากกว่านั้น ถ้าฉันไม่ได้ปล้ำสู้กับพระเจ้าผ่านความกลัวและความสงสัยเพื่อให้ได้มาซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้ ฉันคงไม่ได้สัมผัสกับความซื่อสัตย์และการจัดเตรียมของพระองค์ ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้คุณต้องตัดสินใจอะไรบ้างในวันนี้ แต่ฉันเรียนรู้ว่าเราไม่จำเป็นต้องรอสัญญาณที่ยิ่งใหญ่จากฟ้าสวรรค์ เพื่อให้ไปต่อในแผนการของเรา แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องอธิษฐาน หาข้อมูล และหาที่ปรึกษาที่เชี่ยวชาญ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณค้นพบว่า ทางที่เดินไปนั้นทำให้พระเจ้าพอพระทัยหรือไม่ หรือถ้าทางนั้นเป็นทางที่ใช่ ฉันขอให้กำลังใจคุณที่จะเก็บกระเป๋าและก้าวออกไปเลย